ทำเครื่องยกกระชับก่อนหรือหลังฟิลเลอร์ดีคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคนไข้มีปัญหาเนี่ยมักจะมีปัญหาในทุกๆชั้นผิว ที่เราเริ่มรู้สึกว่าผิวมันตกมันหย่อนมีร่องแก้มร่องมุมปาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะแนะนำให้ทำเครื่องยกกระชับก่อน เพื่อเหมือนเราเตรียมพร้อมคุณภาพผิวให้ดีก่อน ให้ผิวมันกระชับระดับหนึ่งก่อน ให้คอลลาเจนมันสร้างขึ้นมาก่อน แล้วค่อยไปทำหัตถการฟิลเลอร์นะคะ ข้อดีของการทำเครื่องยกกระชับก่อนเนี่ยหน้าเราที่มันแบบดูยกดูตกเป็นหน้ารูป U shape อะมันเป็น V shape มากขึ้น เวลาเราวางฟิลเลอร์หรือว่าสารเติมเต็มนะคะ จะทำให้ประเมินปริมาณการใช้ยาลดลงนะคะ อันที่ 2 ก็คือหน้าเราจะไม่อ้วนเกินไป หรือว่าเรียกว่า overfill syndrome อันที่3เราวางสารเติมเต็มก่อนแล้วค่อยไปทำเครื่องเนี่ยมันจะต้องมีระยะเวลารอนิดนึง เพราะว่าตัวเครื่องเขามีพลังอาจจะไปกระทบฟิลเลอร์ที่เราวางเล็กๆ น้อยๆทำให้ตัวยามันสลายก่อนเวลาที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีปัญหาที่เรื่องผิวตกผิวหย่อนคล้อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในคนที่อายุ 30 up อันนี้มันจะเริ่มมีปัญหาโครงสร้างหน้ามันเริ่มตกยุบตัวลง แล้วก็ผิวตกลงเนี่ยควรทำเครื่องยกกระชับก่อน จะเป็นเครื่องอะไรก็แล้วแต่ปัญหาผิวของเราก็มีตั้งแต่ยกกระชับในชั้น SMAS หรือว่าอยากได้เรื่องผิวชั้นบน อยากให้ไขมันหน้า ลดลงก็จะเป็นตัวเครื่องที่เป็นเครื่องวิทยุนะคลื่นวิทยุนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามปัญหา แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นควรปรึกษาคุณหมอหรือว่าแพทย์ก่อนนะคะ ว่าเราควรจะทำหัตถการอะไร